สวัสดีครับเพื่อนๆคนรักพระทุกท่านครับ วันนี้เรามาชม พิมพ์ใหญ่ อีกพิมพ์หนึ่งนะครับ เป็นพิมพ์ นะครับเกศทะลุซุ้ม หรือหลายๆท่านอาจจะเรียกว่าลุงพุทธก็ได้นะครับ มาดูนะครับวันนี้เนื้อจะเป็นยังไงครับอันนี้ก็ถือว่าเนื้อแชมป์เหมือนกันนะครับระดับแชมป์เลย นะครับ นี่ดูที่ใบหน้าก่อนครับ นะครับที่ใบหน้า เป็นพระที่ เก่าเก็บและไม่ได้ใช้นะครับไม่ได้ใช้ นะครับ ดูความหนึบนุ่มแล้วก็ความเป็นธรรมชาติ ของยุบย่นแยก มวลสารจัดเต็มเลยครับ สวยงามมาก หาแบบนี้ยากครับนะครับ พระไม่ได้ใช้และสมบูรณ์มากครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์ที่4ครับ เดี๋ยวจะลองวางกับพื้นแบบนี้ให้ดูครับจะได้เห็นชัดๆ เอวจะกลมสวยมากครับ ดูนะสังเกตไหมครับเอวจะกลมสวย นะครับ หน้าอกก็จะ ได้ส่วน นะมีลำคอให้เห็น แล้วการแตกลายงาครับดูที่หน้านะครับนี่พระพักตร์ครับจะมีการแตกลายงาพยายามแตกจากข้างในดันออกข้างนอก ตามลักษณะการแตกลายงาเหมือนลายสังคโลกนะครับ เกศก็ขึ้นไป นะชนซุ้มแล้วก็มี ทะลุขึ้นมานิดหนึ่งครับเห็นไหม ก็จะมีพวก ว่านนะครับ พวก แร่ต่างๆผงอิทิเจปฐมังตรีนิสิงเห นะครับ เนื้อนะครับ จะอม เหลืองนะครับถ้าเรามองเห็นนะครับจะดูเหมือน อมเหลือง ในบริเวณของ ที่เคลือบผิวอยู่นะครับ น่าจะเป็นการขับของ น้ำมันตังอิ๋ว นะครับองค์นี้การแตกลายงาก็จะ สวยงามครับ แล้วก็จะมีคราบลัก ที่ยังเกาะอยู่ องค์นี้จะมีเนื้อเกินขึ้นมาด้วยนะครับ ด้านล่างนะครับ ใต้ฐานจะมีเนื้อเกิน หมายความว่าเวลากดพิมพ์แล้วยกออกมาก็จะมี เนื้อที่ หล่นลงไปติดนะครับ ในช่วงที่พระยังไม่แห้งก็นะครับ ไม่ใช่แกะพิมพ์แบบนั้นครับแต่ว่าเป็นลักษณะของ เนื้อที่เกินออกไป หล่นลงไป พิมพ์นี้นะครับถ้าสังเกตนะครับ มุมที่ผมโฟกัสนี้ครับ จะเป็นส่วนที่ เขาเรียกว่า มีเนื้อเกินแหลมๆออกมาให้เห็น นะครับ ตรงนี้นะครับ จะวิ่งขึ้นมาชนซุ้มนะครับ ด้านซ้ายมือเรานะครับแต่ถ้ามาดูด้านขวามือเรานะครับ หรือด้านซ้ายองค์พระนะครับ มุมด้านนี้ จะห่างนะครับ จะห่างซุ้ม แล้วก็จะมีเนื้อแหลมๆลงมานิดนึงครับนะครับ เป็นลำๆลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีพวกว่านเห็นไหมครับ นะครับ ที่ฝังอยู่ใต้เนื้อไม่ได้เปิดออกมาให้เห็น นะครับเพราะว่าพระไม่ได้ผ่านการใช้ นะครับนี่เขา ด้านซ้ายจะนูนใหญ่ นะครับ พระไม่ได้ล้างนะครับ เป็นพระเก่าเก็บ สมบูรณ์นะครับ แล้วมาดูด้านหลังครับ ด้านหลัง องค์นี้ก็ มีครับหลัก10 ล้านขึ้นต้องมีครับองค์นี้ครับ นะครับ ถ้าเซียนใหญ่นะครับอย่างอาจารย์หลายๆท่านองค์นี้ก็ ไม่น่าจะต่ำกว่า18 ล้านขึ้นนะครับ มีตังก็ลองหาซื้อตามหาเช่าตามเซียนใหญ่ได้นะครับ อันนี้มาให้ชมกันนะครับ องค์นี้ก็ต้องมี10ขึ้นนะครับต้องมี10 ล้านขึ้น ถึงจะได้ไปครอบครองนะครับ ชมกันคลิปต่อไปครับติดตามด้วยนะครับ